สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นผสมจั่ว หลังนี้ค่ะ บ้านโมเดิร์นผสมจั่วหลังนี้นะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 3 แล้ว EP ที่ 3 นี้นะคะ เราก็เห็นโครงสร้างบ้านชัดเจนนะ คุณช่างก็ก่ออิฐรอบตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของหลังคาคุณช่างก็มุงหลังคาในส่วนของตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดบ้านหลังนี้กันค่ะ บ้านหลังนี้นะก็มีอยู่ด้วยกัน3ล็อกนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านซ้ายฝั่งนี้ด้านขวานะคะ ในโซนของด้านขวานะก็จะเป็นในโซนของห้องนอนห้องที่1ห้องที่2นะคะ แล้วก็ห้องน้ำ1ในโซนตรงกลางนี้นะคะ จะเป็นในโซนของห้องโถง ฝั่งทางด้านซ้ายนะ ก็จะเป็นในโซนซักล้างและห้องน้ำในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ระเบียงหน้าบ้าน เป็นรูปตัว L แบบนี้เลยนะ ในส่วนของหลังคาตัวบ้าน ในโซนของห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นหลังคาทรงโมเดิร์น ในส่วนของทางด้านขวาฝั่งทางห้องน้ำ และห้องซักล้างนะคะ จะเป็นหลังคาทรง จั่ว บ้านหลังนี้ผสมผสานนะคะ โมเดิร์นผสมจั่วนะ ตอนนี้สนัทก็ยืนอยู่ทางด้านขวานะ ด้านขวาก็จะเป็นในโซนของห้องนอนห้องที่1ห้องที่2ตรงกลางนี้ห้องน้ำ ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านหลังบ้านค่ะตัวบ้าน คุณช่างยิงฝ้าระแนงรอบแล้วนะคะ เป็นฝ้าภายนอก ความสูงของดั้งตัวบ้านนะ ด้านหน้าจะสูง 1.50 เมตร ส่วนด้านท้ายความสูงอยู่ที่ 70 เซนติเมตร ด้านหน้านะดั้งจะเชิดสูงนิดนึงนะคะ สูง 1.50 เมตรเนาะ ส่วนทางด้านซ้ายก็ปรับระดับลงมานะอยู่ที่ 70 เซนติเมตรค่ะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ทางด้านซ้าย ฝั่งทางด้านซ้ายในโซนของห้องน้ำและระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะเป็น หลังคานะคะทรงจั่ว ความสูงของดั้งหลังคาทรงจั่วนะก็อยู่ที่ 70 เซนติเมตร ส่วนทางด้านขวานะคะ ความสูงของ ดั้งอยู่ที่ 70 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ปลายก็จดอยู่ที่คานคอเสา หลังนี้ขนาดของเหล็กที่ใช้นะก็จะมีอยู่ 2 ขนาดนะคะ ขนาด 4 นิ้วคูณ2 จันทันนะคะ นิ้วครึ่งคูณ3 หนา 2 มิล และแปเหล็กอลูซิ่ง หลังนี้มุงด้วยหลังคาสันไทยอัดแผ่นกันร้อนค่ะ เดี๋ยวสนัทพาไปดูภายในนะคะ นี่เลยฝั่งนี้จะเป็น ระเบียงด้านหน้าบ้านเนาะ นี่จะเป็นในโซนของระเบียงหน้าบ้านนะคะ ห้องที่ยื่นออกไปด้านหน้านี้ห้องนอนห้องที่1นะคะ นี่จะเป็นบริเวณระเบียงหน้าบ้าน เดี๋ยวสาวนัทให้ดูระเบียงหน้าบ้านก่อนเนาะ นี่จะเป็นในโซนของระเบียงหน้าบ้านเป็นรูปทรง L แบบนี้นะคะ ระเบียงทรง L แบบนี้เลยจะเป็นระเบียงรอบนอกนะคะทุกคน ระเบียงตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงรอบนอกนะ ฝั่งทางหน้าบ้านแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระเบียงอยู่ทางด้านซ้าย แบบนี้เลยนะคะสวยงามมากๆนะหลังนี้ออกแบบได้สวยมาก ล็อกตรงกลางนะคะจะเป็นในโซนของห้องโถงนะ โครงสร้างฝั่งทางนี้จะเป็นโครงสร้าง ทรงจั่วนะคะในส่วนของหลังคา ห้องที่ยื่นออกมานี้นะซักล้างแล้วก็ห้องน้ำห้องที่2เนาะ เดี๋ยวสาวนัทพาไปดูภายในค่ะ ประตูหน้าบ้าน เดินเข้ามานะเราก็จะเจอห้องโถง ห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลย นะคะ สนัดบุญให้ดูด้านหน้าเนาะ จะประมาณนี้ อันนี้คือโซนห้องโถงนะ พื้นที่ใช้สอยบริเวณห้องโถงนะ 31.5 ตารางเมตร กว้างมากค่ะทุกคน ในส่วนของตัวบ้านนะ คุณช่างก็มุงหลังคาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เป็นหลังคาสันไทยนะ อัดแผ่นโฟมกันร้อนแบบนี้เลย ฝั่งนี้จะเป็นหลังคาทรงจั่วนะ นี่ พื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องน้ำและซักล้าง ฝั่งนี้น่าจะเป็นบริเวณโซนซักล้างนะคะ กว้างมากค่ะทุกคนนะหลังนี้ ตอนนี้สาวนัทยืนอยู่ในโซนของบริเวณซักล้างนะคะ มองไปทางด้านหน้า ที่เห็นในห้องโถงโล่งกว้างมากๆค่ะทุกคนหลังนี้นะ2ห้องนอน2ห้องน้ำครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ก็พื้นที่ใช้สอยครบเลย หน้าบ้าน ประตูกว้างมากค่ะทุกคน ฝั่งนี้นะคะมีหน้าต่าง ใหญ่มาก ก็จะเห็นระเบียงหน้าบ้านแบบนี้เลย ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านซ้ายนะ ชอบระเบียงหลังนี้ระเบียงนะเดินรอบเลยนะคะเนี่ย ออกแบบได้สวยมากๆค่ะ ภายในนะคะก็เริ่มฉาบให้เห็นแล้วเนาะเป็นบางส่วนนะคะ นี่ภายในนะฉาบแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดู ห้องนอน ผนังนี้นะคะจะเป็นผนังห้องน้ำนะคะ พื้นที่ด้านหน้าบริเวณห้องนอนนะคะก็จะมีพื้นที่กว้างอยู่ประมาณ 1.60 มตรคูณ2โล่งกว้างแบบนี้เลยนะในบริเวณโซนหน้าห้องนอน นี่ห้องนอนห้องที่1นะโอ้โหกว้างมากเลยทุกคน ในส่วนของห้องนอนห้องที่1นะยังไม่ได้ มุงหลังคา หน้าต่างบานใหญ่นะคะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนเนาะแล้วก็จะมีหน้าต่างบานโชว์อยู่นะคะด้านหน้า 1 2 3 4 5 ช่องนะคะหน้าต่างบานโชว์อยู่5ช่อง หน้าต่างบานเลื่อนนะความกว้างอยู่ที่ 1.20 เมตรคูณความสูง2 เมตร ส่วนหน้าต่างบานโชว์2ช่องนี้นะความกว้างอยู่ที่50คูณ 1.80 เมตรนะคะความสูงแล้วก็ช่องใหญ่นี้นะคะความกว้างอยู่ที่ 1.20 เมตรคูณ 2.40 เมตร ในส่วนหน้าต่างด้านขวานะคะความกว้างอยู่ที่60คูณความสูง 1.80 เมตรค่ะอันนี้จะเป็นหน้าต่างห้องนอนห้องที่1 นะ
ออกแบบได้สวยมากค่ะทุกคนหลังนี้นะ พื้นที่ใช้สอย64ตารางเมตรนี่โอ้โหกว้างมากเลย ฝั่งทางด้านขวานะจะมีหน้าต่างบานเลื่อนช่องใหญ่นะคะอยู่1ช่องเนาะ ห้องนอนห้องที่1จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ
ความกว้างของห้องนอนนะ4คูณ4เมตรอันนี้สนพามาชมห้องน้ำ ห้องน้ำกระทัดรัดมากๆเลยนะบ้านหลังนี้นะคะความกว้างของห้องน้ำก็อยู่ที่2เมตรคูณ2.40 เมตรค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศโดยรวมห้องที่1นะ
ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานโชว์นะคะฝั่งทางด้านซ้ายเนาะ มองออกไป ก็จะเห็นระเบียงหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะอันนี้มองจากหน้าต่าง ห้องที่1นะ ในส่วนของระบบไฟนะคะคุณช่างก็ ฝังเรียบร้อยแล้ว เป็นไฟฝังนะ ออกมาจากห้องนอนห้องที่1นะคะ เราก็จะเดินเข้าไปที่ห้องนอนห้องที่2ห้องนอนห้องที่2โล่งกว้างเช่นกันนะคะ ความกว้างก็อยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตร50นะ ห้องนอนห้องที่2จะมีหน้าต่างอยู่2ช่องนะคะ เป็นหน้าต่างบานใหญ่บานเลื่อนแบบนี้เลย
ขนาดความกว้างของหน้าต่างนะเมตร20คูณความสูง2เมตรทั้ง2ช่องเลย หน้าต่างโล่งกว้างมาก อันนี้สนพามาชมวิวด้านหลังบ้านนะคะ
มองออกไปทางหน้าต่างห้องนอนห้องที่2นะคะ บรรยากาศด้านหลังเนาะ ร่มรื่นสวยงามมากๆเลย โอ้ยลมเย็นมากหน้าต่างบานใหญ่นะ รับลมเต็มๆเลยนะคะ ห้องนอนห้องที่2นี่ นี่จะเป็นภาพโดยรวมห้องนอนห้องที่2นะคะ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของตัวบ้านมุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สนัทก็เดินออกมานะคะ จากห้องนอนห้องที่2นะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะคะ อันนี้เป็นผนังห้องน้ำ ห้องโถงโล่งกว้างมากค่ะทุกคน
เดี๋ยวสนัทพาไปดูนะคะในโซนหลังบ้าน ด้านหลังนี้นะคะ อนาคตเจ้าของบ้านก็จะต่อเติมออกมาอีกนะคะ เป็นในโซนของห้องครัว ตรงนี้สนัทจะมาอัปเดตให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป ตอนนี้ก็ทำในส่วนของตัวบ้านก่อน อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมภายในค่ะ สำหรับบ้านโมเดิร์นผสมจั่วหลังนี้นะ ความกว้าง9เมตร50 ความยาว 10 เมตร พื้นที่ใช้สอย 64 ตารางเมตร สนัทจะมาอัปเดตให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป วันนี้นะสนัทก็มาอัปเดตขั้นตอนก่ออิฐ มุงหลังคานะคะ ไปได้บางส่วนแล้ว บ้านหลังนี้ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงโล่งกว้าง 1 ระเบียงกว้าง หลังนี้ยังไม่มีห้องครัวค่ะ สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะ เป็นทีมงานช่างพัดนะคะ ทีมงานนี้ก็เหมาทั้งวัสดุและค่าแรงนะคะ งานเหมาเบ็ดเสร็จนะ 64 ตารางเมตรอยู่ที่ 650,000 บาทนะคะ หลังนี้สานัทจะมาอัปเดตอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ